หวัดดีครับผมทุกคน คลิปนี้ผมจะพาไปทำของเล่นยุค เก้าสิบ นะครับ อยากรู้ไหมมันคืออะไร นี่อุปกรณ์ ลูกโป่งนะครับ แล้วก็ยาง ยางวง ใครเคยเล่นเมื่อก่อนนี่ไม่เด็กแล้วนะ นี่แล้วก็มีด อีกอย่างหนึ่งคือขวดครับ ใครเคยเล่นบ้าง อยากรู้มันคืออะไรเดี๋ยวผมจะพาไปทำ Let's go มาครับทุกคน เราก็จะนั่งทำกันตรงนี้นะครับ ปูเสื่อเราแล้วอยู่กับใครครับ
เบาอยู่ครับ
บาวิวเหมือนเดิมนะครับ เริ่มทำกันเลยครับ อ่ะ
ตกมาหนึ่ง
ขั้นตอนแรกก็ตัดขวดนะครับ
นี่ครับ ให้ได้ทรงประมาณนี้
ให้ได้ประมาณนี้นะครับ
สองหยิบลูกโป่งมาอันไหนอันหนึ่งก็ได้ดูนะว่ารั่วหรือเปล่า
เป็นอะไรบ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริง
ขั้นตอนที่สองตัดลูกโป่งนะครับ
ตัดลูกโป่งนี่นี่ผมจะตัดช่วงนี้ช่วงนี้นะครับ
ตัดประมาณนี้ครับ
กรรไกรคมมากอืมให้ได้แบบนี้นะครับนี่ให้ได้แบบนี้แล้วก็ <coughs> แหวกออกมา
ให้เอาลูกโป่ง
แล้วก็ ครอบเข้าไปแบบนี้นะฮะ
ครอบปากขวดนะครับ
ครอบปากขวด
นี่มันก็จะได้ประมาณนี้
นี่ได้ประมาณนี้แล้วก็ทำงี้เดี๋ยวทำไม่ได้งี้แล้วก็ยางมัด
เอายางรัดนะครับ
รัดแน่นๆไปเลยเดี๋ยวหลุด
ง่ายๆครับ ของเล่นยุค เก้าสิบ
นี่ได้ละอ๋อหลุดว่ะ
มัดแน่นๆ
มึงบอกเพื่อนมึงด้วยนะ ถ้ากูลดความอ้วนมาแล้วล่ะก็ หน้าตาอย่างเพื่อนมึงอะไม่ได้เล็บตีนกูหรอก
อย่า
ให้มัดแน่นๆนะครับ
มันแน่นๆไม่งั้นมันจะหลุดแบบเมื่อกี้
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุด
อืมได้ละ นี่อย่างงี้ มัน <coughs> ก็จะเสียงดังเงี้ย เห็นไหม
และสิ่งนี้เขาเรียกว่า ปืนโป่ง ทำอันที่สองครับ
อันที่สองขอแบบ <coughs> สั้นๆหน่อยแล้วกัน เขาเรียกว่าปากแต่นะครับแบบนี้ปากแต่ถ้าสั้นๆ ตัดไม่ตรง นี่ได้แบบนี้ครับแล้วก็ไปแต่ง แต่งไงก็ได้ให้มันเท่ากัน
แต่งงานได้ไหม
ไม่ได้อันนี้
君の虜になってしまえばきっと。
ตีเหมือนกันไกลเลย
เราก็จะมาตัดอันที่สองกันนะครับลูกโป่ง ตัดลูกโป่ง
มีดยังได้เรื่องกว่ากันไกล สวมเข้าไปให้ลึกต้องลึกกว่านี้ไม่งั้นหลุด
เสร็จอย่างวะอันที่สองเนี่ย
กำลังกำลัง
นานจังเลยนาน
ได้ละปากแต่ เสียงดังกว่าแยะ
นะเสร็จแล้ว ก็ง่ายๆนะครับของเล่นยุคเก้าสิบปืนโป่งนะครับ นี่นะ
แบบใหญ่ใครชอบแบบแปลกๆหน่อยก็จะเป็นท่อ ดี วี ซี เล็กๆก็ได้สัก
ใช้ท่อก็ได้นะครับ
ประมาณนี้
ไม่จำเป็นต้องขวด ก็จะมีสองแบบนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปยิงให้ดูนะครับ ว่ามันจะแรงแค่ไหน เฮ้ยทำอะไรอะ เฮ้ย นี่
เดี๋ยวเรามายิงเลยดีกว่าครับลูกใช้เป็นลูกหินลูกดินก็ได้นะครับ
ลูกหินน้อยๆนะครับ
ไม่ต้องใหญ่มาก
ก็ ห้ามเอาไปยิงคนนะครับห้ามเอาไปยิงคนนะครับโคตรเจ็บ
ทำไมทำคิ้วขมวดคะแก
เอาไว้ยิงไล่นกไล่หมาไล่แมวก็ได้นะครับแต่ห้ามเอาไปยิงคนเด็ดขาด มันเจ็บมาก นี่แล้วก็จะมายิงให้ดูนะครับ
อยู่ข้างใน
นี่ครับ ก็นี่นะครับของเล่น ยุคเก้าสิบเรียกว่าปืนโป่งนะครับ เอาไว้ใช้ยิง ไล่นกไล่หมานะครับ ไล่นกไล่หมาไล่แมว แต่ห้ามเอาไปยิงคนนะครับ เจ็บมาก ก็มีประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ใช้ไม่เยอะ ลงทุนห้าบาทก็ได้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม